โดนแกงกันถ้วนหน้า เต๋อ ฉันทวิชญ์ ยังเคืองรัวทวิตไม่ยั้ง เรียกว่าคนไทยโดนแกงหม้อใหญ่มากกันทั้งประเทศ กับตอนจบ ละครวันทอง เพราะความจริงแม่วันทองไม่ได้โดนประหารชีวิต เพราะขุนแผนได้ให้ผีพราย และกุมารทองช่วย และพาร่างจริงแม่วันทองมาไว้ที่ถ้ำเป็นการปกป้องด้วยมนตรา ซึ่งมาเฉลยตอนจบว่า แม่วันทองยังไม่ตาย และเป็นนักบวชครองตนสันโดษอยู่ในถ้ำแต่เพียงผู้เดียวส่วนบ้านเมืองก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมผู้ชาย งานนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่แฟนละครที่โดนแกง แม้กระทั่งหวานใจตัวจริงของแม่วันทองอย่างหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชญ์ เองก็ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวยอมรับว่า ตัวเองก็โดนแกล้งเช่นกัน โดยหนุ่มเต๋อบอกว่าแกงกันหนักมากพร้อมแท็กไปถึงทวิตเตอร์ช่องวัน เหมือนจะตั้งคำถามกับทางช่อง ว่าทำไมต้องแกงกันขนาดนี้ เพราะตั้งแต่ละครเริ่ม เจ้าตัวก็ลุ้นหนักมาก ว่าแม่วันทองจะถูกประหารชีวิต หรือไม่ โดยทวิตว่าอย่าให้วันทองโดนประหาร ทำยังไงก็ได้ และหลังจากฉากที่แม่วันทองโดนประหาร เต๋อก็ถึงกับเสียน้ำตาทวิตว่าทำไมมามมพร้อมอีโมจิร้องไห้ ด้านนางเอกสาวใหม่ ดาวิกาเอง ก็มีการรีทวิตแทบจะทุกโพสต์ของหนุ่มเต๋อด้วย ซึ่งเมื่อละครจบ แบบหักมุมว่าแม่วันทองไม่ได้โดนประหารชีวิต ใหม่ก็ออกมาโพสต์ทวิต โดยบอกว่าอย่าไว้ใจช่องวัน และแม่รอดจ้ะ ลูกๆ ก่อนที่ใหม่จะปิดท้ายค่ำคืนนี้ ด้วยการทวิตขอบคุณแฟนละครวันทองทุกคน โดยบอกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ลุ้นไปกับละครวันทอง ต่อไปนี้วันทองไม่ใช่หญิงสองใจแล้วนะชาร์กวันทองตอนจบ